เออ
เคยเที่ยเลย
นิวนิวเลยกู อาร์ สองแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรทำ เดี๋ยว กูจะแก้ขัดดมเอง อือมาถึงเวลาละ กูทอไว้ตั้งนานมีประมาณเกือบเต็มสีทองครับ มา
อืม
ไปพูดมาทำเพลงไปเลยครับ เดี๋ยวนะขอดู ขอดูก่อนกูสุ่มไปแล้วสิบใช่ปะ สิบมาอันนี้ ก็ขายอีกเจ็ดสิบตัวบดมีการันตีถ้าไม่หลุดก็ดี ไปสิบตัวอุ้ย โอ้ยยังไม่มาเฮ้ยยังยังยัง
แสบแสบ
ยังแซบแซบแซบเดลูก้าอีกหนึ่งไป
เย้ลูก้า
ไปชิก้าไปเจ็ดสิบ อันนี้สามสิบสามสิบอันนี้สามสิบละ
กูแสบแสบแสบ
แซบแซบแซบ สามสิบยังไม่มายังไม่มา สี่สิบ สี่สิบยังไม่มา
อืมแสบแสบแสบ
แซบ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 
กูว่ามันลืมเอาลงตู้แน่เลยกูว่า
เฮ้ยเราต้องเอาให้พอดีนี่ขอแลกมันตัวเออ เออไป
แสบแสบแสบ
ห้าสิบ
แสบแสบ
แซบ ตบตบผิดที โดนแน่ๆมา ตัวกูหมดแล้ว
กูกูว่ามันลืมเอาลงตู้มึงเชื่อกูปะ
หก หกสิบ
มึงเชื่อกูดีดิมึงเชื่อกูดิมันลืมเอาลงตู้ไอ้เหี้ย
คุณหลุดวะเนี่ยมันลึกเกินลึกลึกลึกจริง
อ
ลึกื
ม
หัวลึก เผื่อร้อยแปดสิบช่างมันไปตัวท้ายละโดน แปดสิบ
อืมแสบแสบแสบ
ป่าวัดไปเลย เอ
เอ้า
ออ้าวเฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
ฮะเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
ลึกเหรอ
ยังไม่ออกอีกเหรอ
ลึกเหรอ
อุ้ยเฮียอุ้ยลึกลึกเฮียเลยนะเนี่ย
ยังไง ฮะลึกเหรอ ลึกเหรอ ลึกเหรอเฮ้ย
อุ้ย อันอันอันนี้ลึกจนเฮียเลยนะ
เฮ้ยนับผิดเปล่ากูนับผิด
มึงสุ่มไปสิบรอบใช่ปะ
เออ
แล้วมึงมีไอ้ตั๋วทอตอนแรกเท่าไหร่
ห้าสิบเฉลี่ยหกสิบ
หกสิบรอบ
ลึกเหรอ
มึงสุ่มหกสิบรอบแล้ว
ไป แปดร้อยปึ้ม มาละ
มาแล้วมาแล้ว อืมยี
โอ้ยโอ้โอ้
อืมแซบแซบแซบ
โอ้ย เอ้ยตาม กูอยากลึกเลยว่ะ แต่
เออกูว่าออกเชื่อดิ
เฮ้ย
เช
เฮ้ยี่
ย
เฮ้ยโทษขอบคุณมาก โอ้ ฟิน
เชื่อไหมจริงหลิวจัด
จริงหลิวแถมเปล่า
ออก
เฮ้ยเฮ้ยมันออก
แถมกูว่าแถมกูว่าแถมอีกหนึ่งตัวมึงมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูนิก
แถมแถมเปล่า
แถมอีกหนึ่งตัวเชื่อกู แถมปะวะ
แถมเปล่า หมดแล้ว
อย่าชิงไป
เอออย่าทิ้งไปโหไม่เป็นไรได้ละ มาทุกคน
อีอย่าตึงตึง
ต่อกันที่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวการันตีวุ้มก็หมดแล้วครับเดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม ต้องสุ่มไม่งั้นไม่คุ้ม
อืมแสบแสบ
ไปแลกให้หมด ป้าป้าป้าแลกแลกแลก ป้าเดี๋ยวไม่คุ้ม
โอ้กูกินเลแล้วกูเวียนหัวเลย
กินแล้ววะเพื่อน
เลถุงใหญ่เหี้ยกูเวียนหัวเลย
เรียนไง
เออ
เป็นเหมือนกัน โห ไปไปไปเอ่อ ขอแบบ เอ่ออาวุธเราก็สุ่มไปสิบโลเนาะก็ ไอ้เจ็ดสิบปะ ผม ไม่อะไรอ่ะไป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  ปึ้ม เฉยไม่ออก
ตึงตึง
ไปเฮ้ยส่วนใหญ่ออกสี่สิบนี่ อุ้ย
ตึงตึงตึง
ตึงตึง มีสักครั้งไหมที่ไม่การันตี
ตึงกูว่าตึง
โอ้โห ไม่หลุดก็สุ่มไปเรื่อยๆไม่หลุดเดี๋ยวละมีการันตี ไปไป ไปไปสองหมื่นแล้ว
กูว่าหอกเจ็ดว่ะ
เอ้ย ดาบมูวี่ ดาบมู
อืม
ดาบมูวี่เฮ้ยแถมเปล่า
เอ้ย เอ้
ต้องแถมละ
ย
ไม่แถมไม่ได้ปะ
แสบแสบแสบ
แสบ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 ต้องแถม ไม่แถมไม่ได้แล้ว แต่ขอสองขัดละ อันนี้การันตีอันนี้การันตี เฮ้ย เฮ้ย
อืม
อันตายใช่ไหม
โหเฮียโคตรเฮีย โคตรโคตรเฮีย โคตรเฮีย
แย่กว่าโทปาดิอย่างงี้
จริง
แย่กว่าโทปา ไม่ไม่ดีกว่าโทปานิดนึง สรุปผลประกอบการ จิงหลิวโดนไป ลึก ไหลโคนกระโดดลึก โอ้ มันหนักกว่าโทปาอีก ต่อเลยวะ